วันนี้มิ้นจะชวนมาทำเมนูอาหารจานหลักที่น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครๆหลายคนค่ะ วันนี้มิ้นจะใช้เป็นเนื้อวัวติดมันนะคะ ตามด้วยอบเชยโป๊ยกั๊กหางกะทิ และเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมฉลากสีทอง เพื่อจะเคี่ยวให้เนื้อวัวหอมนุ่ม เราจะใช้เวลาเคี่ยวไฟอ่อน 2 ชั่วโมง พอครบเวลาแล้วนะคะ หลังจากนั้นมิ้นก็จะเทหัวกะทิลงไป และตามด้วยพริกแกงมัสมั่นผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วเราก็จะตามด้วยเนื้อที่เราตุ๋นกับหางกะทิเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ และหางกะทิที่เราเคี่ยวเนื้อวัวไว้ห้ามทิ้งเลยนะคะ เคล็ดลับความอร่อย ใส่ลงไปสักเล็กน้อย และตามด้วยถั่วลิสงคั่ว อบเชย โป๊ยกั๊ก ลูกกระวาน ใบกระวาน น้ำตาลมะพร้าว และน้ำมะขามเปียก ปรุงรสเพิ่มอีกสักเล็กน้อยด้วยน้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมฉลากสีทอง ให้ความหอมกลมกล่อมอร่อยไม่เค็มโดด หลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวไฟอ่อนต่ออีก 30 นาที และแกงมัสมั่นเนื้อในวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นไก่ได้ พอครบ 30 นาทีมิ้นก็จะใส่เป็นมันฝรั่งและหอมใหญ่ลงไป และจะใช้เวลาเคี่ยวเพิ่มอีกสัก 30 นาที จนกว่ามันฝรั่งของเราจะสุกนุ่มดีนะคะ และน้ำปลาแท้ 100% ตราหอยนางรมทุกสูตร สามารถหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและช่องทางทางออนไลน์ และมัสมั่นเนื้อที่เราเคี่ยวเอาไว้ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกนุ่มดีแล้วนะคะ ได้เวลามาเตรียมจัดเสิร์ฟกัน และเมนูนี้นะคะ สามารถทานคู่กับข้าวสวย หรือจะทานคู่กับแป้งนาน โรตี หรือจะจิ้มกับขนมปังก็ได้เลยค่ะ ตามใจชอบ และใครที่หลงใหลความหอมจากเครื่องเทศ และความหอมจากเนื้อต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะ